เปิดให้พรีออเดอร์ที่ไทยแล้ว OPPO A ห้าเจ็ด ในราคาเริ่มที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จนถึงวันที่ หก มิถุนายนนี้ ให้จอ Colour-Rich หกจุดห้าหก นิ้ว มีชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ SuperVOOC บนบอดี้กันน้ำสุดพรีเมียม ล่าสุดทาง OPPO ประเทศไทย ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนระดับกลางรุ่นใหม่ ในตระกูล OPPO A Series อย่าง OPPO A ห้าเจ็ด ออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ โดยมีราคาพรีออเดอร์เริ่มที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ส่วนสเปคจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดเจ็ดสี่ คูณ เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์สาม คูณ เจ็ดจุดเก้าเก้า มิลลิเมตร มีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กรัม มีหน้าจอแสดงผล Colour-Rich Display แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้าหก นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล มีค่า refresh rate หกสิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล MediaTek จี สามสิบห้า Octa Core จี พี ยู เป็น ไอ เอ็ม จี จี อี แปดสามสองศูนย์ ให้แรมมาที่ สาม กิก พร้อมเทคโนโลยี RAM Expansion เพิ่มได้อีก สี่ กิก ส่วนรอมให้มาที่ หกสิบสี่ กิก รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ microSD สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง ครอบทับด้วย ColorOS สิบสองจุดหนึ่ง ให้กล้องหลังแบบคู่ Dual Camera ที่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล กล้อง Portrait ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง มีระบบปลดล็อกด้วยใบหน้า มีพอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C มีรูหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ด้วยครับ มีเริ่มมาสองสีคือ สีเขียว Glowing Green และสีดำ Glowing Black ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จแบตเตอรี่ความเร็วสูง สามสิบสาม วัตต์ SuperVOOC อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน OPPO A ห้าสิบเจ็ด มีราคาอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่เดี๋ยวก่อนครับ ยังมีราคาพิเศษสำหรับใครที่พรีออเดอร์ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ หก มิถุนายน มีราคาเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ สามารถสั่งจองได้แล้วที่ช่องทางออนไลน์ ทั้ง Lazada เจ ดี Central และผ่าน Oppo Official Store บน Lazada และ Shopee ครับ และสำหรับการจองผ่าน เจ ดี Central ในราคา ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมรับของสมนาคุณ กระเป๋าสะพาย โฟร์ อิน วัน มูลค่า เก้าร้อย บาทไปเลยครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ